หนึ่ง สอง เริ่มแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว ตู้ใส่เครื่องประดับนั่นเอง นี่ก็คือเนื่องจากช่วงนี้พอเจาะหูแล้วเนี่ย ก็เลยแบบนิยมซื้อต่างหูเยอะมาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่มีอันนี้อันนึงยังไม่ได้ใส่กล่องแล้วก็นี่แป๊บนึงนะคะทุกคน ทะดา มีอยู่แค่ชั้นเดียว คือนี่ซื้อตุ้มหูมาเยอะมาก แบบสมมติไปเดินห้างกับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะซื้อมา แล้วก็สั่งมาจากใน TikTok Shop ด้วย สั่งมาเยอะมาก นี่นะคะ มีอยู่แค่นี้ แล้วก็มีที่ยังไม่มาส่งอีก แล้วก็ที่ยังไม่ได้แกะออกมาอีกนะคะ แต่ว่าคือมันยังถอดไม่ได้นะคะ ตุ้มหูอันนี้ มันยังไม่ครบกำหนดเท่าไหร่นะ 6 อาทิตย์นะคะ ก็เลยยังถอดไม่ได้นะคะทุกคน มา ทีนี้แต่ว่าเราเห่อนะคะ ทุกคนก็เลยซื้อ ตู้ใส่ เครื่องประดับมาเพิ่มแล้ว นี่ โอ้ยคำยาก นี่นะคะ นี่ก็คือจริงๆแล้วว่ามีซื้อสั่งตู้อันนี้มาแล้วนะคะ แบบตู้ใส่ตุ้มหูโดยเฉพาะนะ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าทำไมซื้ออีกอะรู้สึกเห่อน่าจะเห่อนะคะ นี่ แล้วก็นี่ เรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ชวบชวบ อันนี้ก็คือเราสั่งมาจาก TikTok Shop นะคะ ร้านอะไรอะ Orderly a Board ไม่รู้ ขออภัยในการทำหวีตกนะคะ มา แกะ ชวบชวบ มีคนมาด้วย อุ้ยนี่ ว้าว อันใหญ่มาก โอ้โห แล้วตัวเครื่องแป้งไม่มีที่ตั้งแล้วอะไม่เป็นไรโอ้อันใหญ่มาก เอาไม่ใหญ่มาก โอเค เราจะมาแกะเปิดกันเลยดีกว่า หน้าตาดูดีมากเลยนะคะทุกคน นี่เป็นกล่องอย่างนี้ แล้วก็มีแบบ texture ข้างบน นี่ ที่เปิดเป็นสีทองด้วย อ่ะ เปิดยังไงอะเราจะมาเปิดกันนะคะทุกคน นี่ อ๋อ ว้าว อุ้ย อันนี้มันคืออะไรคะเนี่ย อ๋อ นี่น่าจะเป็นที่แบบว่าปักตุ้มหูลงไปนะคะทุกคน อ๋อ แล้วพอเปิดออกมา มีช่องใส่อีก ว้าว แล้วก็มี อุ้ย อันนี้คืออะไรอะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็มีแผ่นๆอันนี้มาให้ อันนี้คืออะไรคะ Green tea อ้อย ชาเขียว ยังไว้ใส่สร้อยข้อมือหรือว่านาฬิกาใหญ่ๆ แล้วก็มีชั้นมาให้อีก ว้าย เก๋มาก อ๋อ มันถอดออกมาได้เลย อันนี้เป็นชั้นใหญ่ๆ ส่วนอันนี้เป็นแบบช่องๆนะคะทุกคน ว้าว โอ้ย เก๋มากเลยอะทุกคน อุ๊ย ทุกคนมันมี อ๋อ มีกุญแจในนี้ เอาไว้ อ๋อ มันล็อกได้ด้วยทุกคน เจ๋งมากแป๊บนึงนะคะ เราจะมาลองล็อกกันดีกว่า แกะกันนะคะอุ้ยเขามีกุญแจด้วยทุกคนสมมติว่ามีของมีค่าใช่ไหมคะ แล้วก็จะล็อกเผื่อว่ามีใครมาขโมยไปนะคะ นี่เราจะดูนะคะว่าล็อกได้จริงไหมแป๊บนึงค่ะ เอ๊ะ มันเสียบไม่ได้อะทุกคน <laughs> มันเสียบไม่ได้ ทุกคนมันเป็น prop เฉยๆหรือเปล่าอ่ะ เพราะ <laughs> มันไขไม่ได้อ่ะ หรือว่าต้องให้มีคนมาช่วยหรือเปล่าคะ ทุกคนมันไขเข้า มันใส่เข้าไปไม่ได้อะค่ะ โอเค ไม่แน่ใจว่ามันเป็น prop หรือเปล่านะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการย้ายเครื่องประดับของเรามาเข้ากล่องนี้กันนะคะ เย้ อย่างแรกเลยอันนี้ที่เพิ่งซื้อมานะคะ ซื้อจากเมเจอร์รัชโยธินนั่นเองนะคะ เป็นรูปโบอันเล็กๆ น่ารักมาก โอเค เราจะ อุ้ย อุ้ย มันเปิดไม่ออกอะ อ๋อ หรือว่าเมื่อกี้คือล็อกแล้ว ทุกคนมันเปิดไม่ออกแล้วอะหรือว่าอันนี้คือล็อกแล้ว เดี๋ยวเราลองไขก่อนนะคะ ไขไปไขมา อ๋อ คือดูนี่นะคะทุกคน มันล็อกนิดเดียว มันคือเป็นอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้เปิดได้ใช่ไหมคะ แล้วเราแบบไขเข้าไปนิดเดียว เราก็หมุนแบบแค่นิดเดียว แบบปึ๊บแค่นี้ มันก็จะเปิดไม่ได้แล้ว อ๋อ โอ้ย ว้าย กึ๊ก นี่ อ๋อ โอเค โอเค มา เราจะทำการย้ายเครื่องประดับกันนะคะทุกคน นี่ อันนี้ ว่าแต่มันใส่ยังไงนี่ อ๋อ แล้วก็เสียบเข้าไป อันนี้นะคะ แบบว่าใส่เข้าไปตรงข้างบนก่อน แล้วก็เสียบนี่ข้างล่าง ว้าว เก๋มาก โอเค นี่นะคะ ย้ายเลย รูปโบอีกแล้วอ่ะ ทำไมชอบโบ วันก่อนอะแบบว่าคือพี่ที่ร้านใช่ไหมคะทุกคนเขาบอกว่า ให้ใส่อันเนี้ยต้มหูอันนี้ไว้ประมาณ 4-6 อาทิตย์ แล้ววันที่ครบรอบ 4 อาทิตย์เป๊ะๆแบบว่าลองถอดดูแล้วก็มันยังแบบมีเลือดไหลนิดนึงแล้วก็มันเจ็บมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ถอดมาได้แค่ข้างเดียว ก็เลยใส่กลับเข้าไป แล้วตอนใส่กลับเข้าไปแบบว่าตอนแรกตกใจมากนึกว่าต้องแบบไปหาหมอแล้วคือเหมือนแบบหนูแบบแย่เข้าไปครึ่งเดียวแล้วหารูไม่เจอค่ะ แล้วก็แบบแทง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 แล้วก็เจ็บมากน้ำตาไหลเลย แต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ใส่กลับเข้าไปได้แล้วก็น่าจะใส่ยาวๆแบบให้มันชัวร์ๆไปเลยว่า หายแล้วนะคะทุกคน เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า <laughs> ใครที่เจาะหูก็อย่าเพิ่งแบบว่ารีบใจร้อนถอดตุ้มหูเหมือนเด็กจิ๋วนะคะทุกคน นี่เอ้ยน่ารักมากนี่เป็นรูปหัวใจ เห็นไหมมันไม่เห็นอ่ะ เขาทำกันยังไงอ่ะโอเคไม่เป็นไร นี่เป็นรูปโบอีกแล้วนะคะ มีอะไรที่เป็นแบบโบโบแล้วก็ผีเสื้อเยอะมากเลยนะคะ โอ้ยยุง เราย้ายตุ้มหูที่เป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคนมีแค่นี้ เดี๋ยวต้องหาซื้อเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะเอาแบบว่าซื้อตุ้มหูแบบห่วงๆมาด้วยนี่ เป็นห่วง เราจะเอามาใส่ชั้นที่เป็นช่องเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคน แป๊บนึงนะคะ นี่ มา โอเค แล้วก็อ๋อเราจะย้ายเครื่องประดับจาก ในนี้มาด้วยไหม นี่ ย้ายดีไหมคะ ย้ายบางอันแล้วกันนะคะ นี่อุ้ยแต่กล่องมันสวยอ่ะกล่องสวยมากไม่เป็นไรแหวน แล้วก็ ใส่นี้แทนนะคะ นี่ตอนนี้มันแบบไม่มีที่เหลือให้สร้อยแล้ว แล้วก็เอาสร้อยมาใส่ในนี้นะคะ นี่เอาไว้ตรงไหนดี เธอเอาไว้ข้างในล็อกเก็ต นี่ เอาไว้ในนี้ อ๋อรวมของที่เพื่อนซื้อให้ในนี้ดีกว่า นี่รวมของที่เพื่อนซื้อ ให้หรือว่าของคู่กับเพื่อนนะคะ หมาใจเย็นๆหมาอย่าเพิ่งขุด นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ทำการย้าย เสร็จแล้ว มันอาจจะอยากดูไม่ค่อยเป็นระเบียบนะคะ นี่ แล้วก็นี่ โอ้ยเหลืออันนึง ไม่รู้ว่าใส่ถูกหรือเปล่า แล้วก็อันนี้นะคะ นี่น่ารักมาก สวยงามอลังการมาก นี่ โอเค ปิดเลย ว้าย คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามว่าจะมีเครื่องประดับใหม่เยอะแยะมากมายแค่ไหนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เห่าทำไมลูก